ปลาแรดครับพี่น้องปลาแรด อ่า จิบสวยๆ น้ำขุ่นๆ หลบเข้าไปตรงนั้น อยู่ไม่ไกลจาก จากกระป๋องน้ำใบเดียวที่เป็ดนักล่า ยิงปลาทูรอบที่แล้ว คลิปก่อน ห่างกันประมาณ สามเมตร ที่เป็ดนักล่ายังไม่ยิงเพราะว่า ก่อนหน้านั้น เป็ดนักล่าเห็นปลาชะโดครับ ปลาชะโดจะห่างออกไปประมาณ ประมาณสิบห้าเมตร ที่มุมด้านนอกทางขวา ขึ้นจิบเร็วแล้วก็ลงเร็ว ปลาแรดเนี่ยเป็นปลาที่ ตกใจยาก แต่ชะโดตกใจง่าย เป็ดนักล่าจะยิงปลาชะโดก่อน แล้วค่อยมา พิจารณากับปลาแรด ปลาแรดเนี่ยตัวนี้น่าจะประมาณ เฉียดเฉียดสองโลครับตัวเนี้ย ปลาชะโดก็น่าจะมีสักประมาณ สามนิดนิด ตัวสีสีขาวขาวลายนิดหนึ่ง ขึ้นจิบเร็วลงเร็ว สามนิดนิด เดี๋ยวรอดูชะโดก่อน ค่อยพิจารณาปลาแรดเนาะ โอเค ปลาแรด ปลาแรดมารายงานตัว ไซส์ประมาณกิโลสองขีด ฟองอากาศขึ้นจมลงไปอย่างสวย ไซส์นี้กำลังนึ่งอร่อยเลยครับ จังหวะนี้ เป็ดนักล่ามานั่งที่ ห้างลูกผสมครับ หลังจากที่เป็ดนักล่า นั่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามซึ่งเป็นห้างสูงสิบสี่เมตร เจอชะโดไซส์ สามกิโลบวก หนึ่งตัว จิบเร็วลงเร็ว แล้วแกก็หายไปเลย ปลาแรด ไซส์ประมาณสองกิโล ขึ้นจิบอย่างสวยค้าง ไม่ยอมลงแต่เป็ดนักล่าก็ไม่ยิง สุดท้าย ก็ไม่ได้ยิง <laughs> เป็ดนักล่าก็เลยย้ายย้ายมานั่งที่ ฝั่งอีก ด้านหนึ่งซึ่งอยู่ตรงกันข้าม เป็นห้างเหล็ก ขาเป็นห้างไม้จุ่มลงไปในน้ำ เรียกว่าห้างลูกผสม มีลูกปลาแรดด้วยครับ ไม่น่าจะได้ซ้ำ นัดเดียว เข้าจุด เป๊ะๆระยะยิงแค่ประมาณ ประมาณสิบห้าเมตร ห้างลูกผสมสูงแค่ แค่ประมาณเก้าเมตรเศษๆ มุมนี้ถือว่า ถ้าขึ้นช้าขึ้นสวยแบบปลาแรดเนี่ย เลือกจุดวางได้เลย จมลงไปอย่างสวย นี่ตัวเล็ก มาด้วยกัน สองตัว เออ จิบอยู่ แต่เลี้ยงไว้ก่อน แปะ อ่า ก็ไม่เล็กมากนะครับน่าจะประมาณ เจ็ดแปด ขีด แต่ก็เลี้ยงไว้ ให้โตกว่านี้หน่อย โอเค เดี๋ยวไปงมไปงมปลาแรดตัวใหญ่ดีกว่า ตัวไซส์ประมาณ ประมาณโลสองครับไป เดี๋ยวลงไปงมกัน น้ำตื้นๆครับ จมลงไปตรงๆน่าจะเจอกันไม่ยาก พิกัดประมาณตรงนี้ เดี๋ยวลงไปชมกันครับ จากที่ประเมินไว้ครับ ไซส์ก็น่าจะประมาณสัก กิโลสองขีด รูเข้า อันนี้รูออก จุดสำคัญ ปลาแรด ไซส์ประมาณกิโลสองเป็นห้างไม้ ครึ่งท่อนแล้วก็เป็นห้างเหล็กอีกครึ่งท่อน เลยตั้งชื่อให้ว่าห้างลูกผสม สูงอยู่ประมาณ เก้าเมตรกว่าถึงสิบเมตรประมาณนี้ครับ อยู่ฝั่งตรงกันข้าม ฝั่งโน้นโน้นโน้น อีกฝั่งหนึ่ง อยู่ซีกโน้น เป็น ห้างไม้สูงสิบสี่เมตร อ่านี่ เป็นห้างไม้สูงสิบสี่เมตรไหนล่ะ ชี้นิ้วโอ้โอ้นี่นี่นี่ <laughs> ห้างไม้สูงสิบสี่เมตร ที่ยิงชะโด ปลาทู ยิงปลาโดคู่ไว้ เมื่อคลิปก่อน วันนี้นั่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเจอเจอชะโดสามโลบวกบวก กับ ปลาแรดประมาณสองกิโล แต่ไม่มีจังหวะยิงครับ ปลาแรดขึ้นสวยแต่ก็รอยิงปลาชะโดก่อนสุดท้ายหายจ้อยทั้งสองตัวเลย เอาไว้คลิปต่อไปเนาะ ใครอยากจะชม เก็บแต้มปลาแรด ไซส์สองโลกับปลาชะโดไซส์สามบวก โอเค คลิปนี้ จบไว้ที่ ปลาแรด โอ้ <laughs> ปลาแรดครับ กิโลสองขีดครับ โอเค ขอบคุณครับ ไซส์กำลังนึ่งอร่อยเลยครับไซส์นี้ โอเคครับ